誓言落地声声，此心天地可证。
ยังไงซะ ข้าก็เป็นได้แค่คนอื่นนี่ อยากอยู่กับเจ้าต่อหน้าคนอื่น ก็ทำไม่ได้
อะอ้าม
อ๋อ
ใต้เท้า
โถ่เอ้ย หลางจงมู่
อะ
ความหวังของกรมพระคลัง อยู่ในมือของท่านแล้วนะ
ฮะ
วันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าติงอ๋องเป็นอะไรนะสิเหมือนกินรังแตนเข้าไปเลยไม่พอใจไปซะทุกเรื่องหาเรื่องกรมพระคลังไม่หยุดเลยเฮ้ยวันนี้เราก็จัดสรรงบให้แล้วทำไมต้องทำให้เราลำบากใจแบบนี้ด้วยล่ะ
เออ
เพราะงั้น หลางจงมู่คงต้องออกโรงแล้วล่ะ
อะ ค่ะ ข้า
<laughs>
สำนักตรวจราชการ
เขาอารมณ์ไม่ดีเหรอ ท่านอ๋อง
ทำไม กรมพระคลังถึงเพิ่งส่งเจ้ามาล่ะ เจ้าคิดยังไง กับภัยพิบัติที่เจียงหนาน
จะเรื่องร้ายหรือดีก็ต้องมีที่มา ข้าคิดแบบนี้เจ้าค่ะ ภัยพิบัตินี้มีทั้งธรรมชาติทำและคนทำ แต่เราก็ได้กำจัดขุนนางที่คดโกงไปพร้อมกันด้วย มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับราษฎรไม่ใช่เหรอเจ้าคะ
อืม ใช่ พูดได้ถูกใจข้าจริงๆ ช่วงนี้เขียนเอกสารคงเหนื่อยแย่เลย <laughs> มาเร็ว
ฮะ
ข้ารอเจ้ามากินด้วยกันนะ
เออข้ายังทำงานอยู่แล้วก็ต้องกลับไปเก็บของด้วย
กินก็ถือว่าทำงานนะ
<sighs> จริงๆเลยท่านอ๋อง วันนี้ท่านทำให้คนในกรมข้าอกสั่นขวัญแขวนกันหมดเลยนะ
ก็ดีนะสิ ต่อไปพวกเขาจะได้รู้ว่าการประจบประแจงมันแก้ปัญหาไม่ได้ จะได้ส่งเจ้ามาบ่อยๆ ยังไงซะ ข้าก็เป็นได้แค่คนอื่นนี่ อยากอยู่กับเจ้าต่อหน้าคนอื่น ก็ทำไม่ได้
ก็ได้ ท่านอ๋องของเราน้อยใจซะแล้วอะอ้าม
อ๋อ
หายเศร้าหรือยัง
หายแล้วล่ะ
<laughs> กินเยอะๆนะ
อ๋ออืม
ท่านอ๋อง งั้นพอกินเสร็จข้าจะกลับเลยนะ
ทำไมรีบกลับจัง งั้นตอนเลิกงานข้าเจอไปรอเจ้าด้านนอกนะ
อืม เอาเอกสารไปคืนแล้วข้าจะรีบเก็บของเลย